สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี อ้ายนาวินทุกคนทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับอ้ายนาวินอีกพวกเก่าผู้เดิมกับบรรยากาศตอนแลงๆบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานาวินเอามาฝากพี่ฝากน้องบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินครับพี่น้องเมนูมื้อนี้นาวินได้เป็นอันนี้พี่น้องครับเป็น เป็นมาม่าเผ็ดครับผมมาม่าเผ็ดมาเลเซียครับบ่ได้กินหลายคลิปแล้วนาวินเลยเอามาจัดครับผมนี่ ก็ไม้ตะเกียบเฮาครับนี่ไม้ตะเกียบบ้านๆเฮา นี่ครับผม มาม่าเผ็ดมาเลเซียเฮา นาวินกินแต่ว่า <laughs> นาวินขอแนะนำเด้อนาวินกินครั้งที่สามแล้วเผ็ดความเผ็ดระดับระดับคูณสิบระดับละระดับด่านเลยครับผมระดับระดับระดับล้านเลยครับโอ้ยเว้าล้านก็บ่ถ่องพี่น้องครับ ขออนุญาตกัดเด้อครับพี่น้อง ในอยู่ในกินที่นาวินเอามาฝากพี่ฝากน้องวันนี้เป็นมาม่าเผ็ดมาเลเซีย ใส่ไปเลยครับพี่น้อง เสียงรถพ่อลุงครับผมเพิ่นเมื่อบานเสียงรถพ่อลุงสามครับ นี่ครับ เออโธ่ แล้วก็นาวินมีหมูปิ้งมากินพร้อมครับหมูปิ้งสามไม้ครับ เอามากินน้ำ เอาไปใส่นอนี่ละ หมูปิ้งสามไม้พี่น้อง แล้วก็มีข้าวเหนียวเต็มก้อนครับ นี่ <laughs> ว่างเทิงนี่เด้อพี่น้องนาวินขอว่างเทิงเด้อครับผมขออนุญาตว่างเทิงเดี๋ยวนาวินขอคุกเข่ากันเด้อครับผมเผ็ดอีหลีเด้อครับผม ผู้ใดที่กินเผ็ดบ่ได้อย่าไปหาลองเด้อครับนาวินแนะนำเลยเผ็ดแห้งอีหลีครับตัวนี้ นาวินเคยกินจนเผ็ดจนวิ่งอะล่ะครับผมพี่น้องครับ แม่ก็จนบ่กินน้ำแต่ว่านาวินบ่อยากให้แม่กินเลยครับเผ็ดความเผ็ดอีหลีครับตัวนี้ ครับผมมาครับพี่น้องบ้านนี้ คำแรกนาวินขอให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นกันเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยกินข้าวน้ำนาวินเด้อน้ำหลวงหลานเด้อลูกหลานถ่ายคลิปเด้อครับผมมาครับบัดนี้พี่น้องครับ คำแรกนาวินกินข้าวกันเด้อครับย่านเจ็บท้องแสบท้อง ใส่ข้าวคำใหญ่ๆ นี่ ผักแก้มเฮาก็มี มะละนี่พี่น้องมะละตามเคยแซ่บแซ่บมะละบ่ขมแห้งหวานอีหลีตัวนี้แซ่บกรอบแซ่บพี่น้องแล้วก็ ผักกะแยงหอมๆเก็บมาจากทุ่งนาพอบิดครับนี่ผักกะแยงงามๆยอดหอมๆต้มใส่กบหน่อยเบิ่งเด้พี่น้องครับ แล้วก็ เป็นใบผักบุ้งแล้วก็หมักถั่วแล้วก็หมักลิ้นฟ้าแล้วก็มะละครับผม เอาฝากพี่ฝากน้องเป็นอาหารมาม่าซอสเกาหลีมาเผ็ดมาเลเซียแต่ว่าผักแกมมันจะบ้านๆเฮา เอาละครับมันพี่น้อง มาเด้อ นาวินบอกให้เลยว่าตัวนี้เผ็ดอีหลีครับพี่น้อง โอ้ขีบอะไรวะเนาะ อืมพี่น้องครับ ขีบยากยากสวักกันไปแล้วมาก บรรยากาศกับเสียงแม่งงแงงห้องพี่น้องครับออดแอดออดแอด พระอาทิตย์ตกดินงามๆบ้านเฮา เมื่อรวยเลยครับพี่น้อง เนี่ยผักกระแยงงามๆ เผ็ดครับ ความเผ็ดของเขาเนี่ย สุดยอดครับ อืม เริ่มออกอาการแล้วครับพี่น้องทั้งร้อนทั้งเผ็ด อือ ผักบุ้งครับพี่น้อง หน่องามๆเก็บมาครับบ่ได้ซื้อเพิ่น มาลากกับบ่ได้ซื้อเพิ่นครับ บ่ท่าแล้วครับพี่น้อง ไม้ตะเกียบเฮาบ่สู้มือดอกนาวินว่า เริ่มบอกว่าการพี่น้องเบิ่งสีปากนาวินกับเหงื่อเด้อ เหงื่อเริ่มออกแล้วครับพี่น้อง เผ็ด อื้อหือ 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 เผ็ดอีหลีครับ ความเผ็ดระดับคูณสิบพี่น้องเอ้ยเอาแล้ว อืม อืม อ๋อต่อ พี่น้องครับ เอาแล้ว นาวินเฮ็ดคลิปก่อนมีหลายๆคนเพิ่นว่าคือขี้กระเดือนนี่พี่น้อง บ่แม่นขี้กระเดือนเด้อครับเป็นเส้นเพิ่นเส้นเพิ่นเป็นสีนี่ครับ เป็นสีออกเทาๆนี่จักหน่อย คุยผักกะแยงใส่ครับพี่น้อง นี่ เอาหมูปิ้งมาอีกก่อนพี่น้อง มาเสียเอาไว้ มันง่ายเผ็ดแห้ง ทั้งเผ็ดทั้งน้ำตาพี่น้อง สมซาสมเลืออีดีนะวิกินย่ำไหนกับเผ็ดเผ็ด เผ็ดย่ำนั่นพี่น้อง เอาอะไรเป็นพี่น้องครับ เผ็ดแล้ว เพราะอะไรครับวันนี้ ถ้าบรรยากาศนวินเอามาฝากพี่ฝากน้อง บรรยากาศเสียงไม่งองแงงห้องเสียงเขียดตะหน้าห้องบรรยากาศทั้งหลังหน้าเขียวๆหน้าพอจ๋านะครับผมพี่น้อง พระอาทิตย์ก็ตกดินงามๆทั้งหลังก็เป็นบรรยากาศ ป่าต้นไม้ต้นหมอกต้นไม้บรรยากาศทั้งท้องฟ้าสีฟ้าเขียว เขียวงามๆกับเมนูเนาะอวินเอามาฝากพี่ฝากน้องเป็นมาม่าเผ็ดมาเลเซียเผ็ดความเผ็ดระดับล้าน การนวินกับ สุดท้ายนี้การนวินก็สิขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ขออนุญาตฝากเพจ Facebook อ้ายนาวินพาชิม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งทั้งสอง YouTube ให้นาวินนำแน่ ฝากในอ้อมอกอ้อมกอดนำเด้อครับผม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปใส่มาใส่มีแต่คนฮักคนแพงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคู่สิ่งคู่ประการเด้อ นาวินก็กล่าวด้วยคำว่าขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณครับผม ขอบคุณครับโอ้เผ็ดแห้งอีหลีครับพี่น้องครับ